เจดอน ซานโชเดินเข้ามาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมความคาดหวังระดับซูเปอร์สตาร์ ค่าตัวมหาศาล สถิติจากบุนเดสลีกา และภาพจำของนักเตะที่ควรจะเป็นอนาคตของสโมสร ในวันนั้นแฟนบอลรักเขา สโมสรเชื่อมั่นในตัวเขา และทีมก็ให้เวลาเขาปรับตัว ให้เวลาฟื้นฟอร์ม ให้เวลามากกว่านักเตะหลายคน แต่สิ่งที่แมนยูไม่เคยได้จากเจดอน ซานโชเลย ไม่ใช่แค่ฟอร์มในสนาม แต่คือความเป็นมืออาชีพที่สม่ำเสมอ ปัญหาไม่ได้หยุดแค่ผลงาน แต่มันลุกลามไปถึงทัศนคติ การฝึกซ้อม การตอบสนองต่อคำวิจารณ์ จุดแตกหักไม่ใช่แค่เรื่องฟุตบอล แต่คือพฤติกรรม การสื่อสารผ่านโซเชียล การแสดงออกเชิงท้าทาย รวมถึงการโพสต์คำว่า Freedom ซึ่งอาจจะดูมีความหมายสำหรับเขา แต่สำหรับสโมสร มันคือการตัดขาดอย่างชัดเจน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะมีปัญหามากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่สโมสรยืนหยัดเสมอ คือไม่มีใครอยู่เหนือทีม วันนี้ซานโชกำลังจะหมดสัญญาและพร้อมกลายเป็นฟรีเอเย่นต์ไม่มีคำอวยพรใหญ่โต ไม่มีคำสาปแช่ง มีแต่ความจริงที่ว่า นี่คือความสัมพันธ์ที่ไปต่ออีกไม่ได้แล้ว บางครั้งการแยกย้ายไม่ใช่เพราะว่าใครผิดทั้งหมด แต่เพราะความคาดหวัง ทัศนคติและเส้นทางไม่เคยไปในทิศทางเดียวกันตั้งแต่ต้น เมื่อสัญญาสิ้นสุด แมนยูได้ปลดภาระ ซานโชได้อิสระ และทั้งสองฝ่ายก็ได้เริ่มต้นใหม่เสียที